สวัสดีครับ พบกับ superogira รอบนี้จะมาแนะนำเกม Battlefield สี่ เป็นช่วงเบต้านะครับ ผมอยู่ในช่วงเป็น ผู้เล่น Pre-order หรือ Premium ของ Battlefield สาม จึงสามารถได้เล่น Battlefield สี่ Beta ได้ก่อนนะครับ โดยผู้เล่นปกติจะได้เล่นเล่นช่วงวันที่สามหรือที่สี่ว่ะจะไม่ได้แล้ว ดู เอ้ย ตกใจ ลืมไปว่ายังไม่ได้เข้าเล่น คอม ดูเหมือนจะกินสเปคนะ ไม่สิ เกมมันก็ไม่ได้กินสเปคนะ แต่ด่าน ด่านมันใหญ่ กินสเปคค่อนข้างเยอะ เงาสะท้อน เงาตึก อะไรพวกเนี้ย เงาของ texture เงาโมเดล พื้นผิวเนี่ยมัน มันทำให้กินสเปคไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะก็มีบางช่วง frame rate ก็วิ่งขึ้นไป สี่สิบ ห้าสิบ บางช่วงก็ตกมาเหลือ ยี่สิบ กว่าๆสเปคที่ผมเล่นก็เป็น Core ไอ เจ็ด สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Core ไอ เจ็ด รุ่น สามหกหนึ่งศูนย์ คิว เอ็ม ใช่ป่าวะ เออ สามหกหนึ่งศูนย์ คิว เอ็ม แหละ ความเร็ว สองจุดสาม Turbo Boost จะไม่ได้ Turbo Turbo Boost เท่าไหร่ สองจุดเก้า มั้ง การ์ดจอก็เป็น จี ที หกสามศูนย์ เอ็ม สำหรับโน้ตบุ๊กนั่นเอง ตัว M คือเป็นรุ่นของสำหรับโน้ตบุ๊ก แรมการ์ดจอก็ สองกิก แรมเครื่องก็ แปด กิก ที่ตั้งค่าเกมไว้นะครับ เล่นตามเต็ม Resolution ของจอของโน้ตบุ๊กเลย แต่ว่าในส่วน Resolution Scale คือปรับเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าปรับเต็มร้อยก็คือเกมจะรันที่ หนึ่งสามหกหก คูณเจ็ดหกแปดเต็มเลย แต่ถ้าปรับมาเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะรันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆมั้ง อยากจะแสดงผลที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก เนี่ยแหละ มันจะช่วยลด ช่วยลดภาระของเครื่องของการ์ดจอทำให้ frame rate เพิ่มขึ้น ที่เหลือก็ ปรับ medium กับ low ซะส่วนใหญ่ ปรับ high ไม่ไหวจริงๆ Battlefield สาม สเปคขนาดนี้ ปรับ medium กับ high ยังเล่นได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ แต่อันนี้สุดยอด คงเพราะว่าด่านมันใหญ่อะแหละ เออ เกมนี้ต่างจาก Battlefield สามก็ตรง ก็หลายอย่างนะ ทั้งเมนูในการเลือกอะไรพวกนี้ดู เออ ก็ดูดีขึ้นอ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีระบบคุยกันในเกมด้วย VoIP in game โดยการกด Alternate เอ่อ จะบอกว่าเขาเรียกว่า Alternate ป่าวะ กด เอ แอล ที อ่ะ เอ แอล ที ด้านซ้าย ตาย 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 โอ้ย เหี้ยตายตายตายเลือดเหลือสองทำไงดีวะเนี่ย โอ้ ทำไงดี <laughs> จะตายอยู่แล้ว เข้ามาหลบให้เลือดฟื้นก่อน โอ้ยเกมแม่งแหลกเกิน เน็ตที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็น ที โอ ที เอ้ยไม่ใช่ truemove h สาม จี โอ้ยตกใจเชี่ย ตกใจง่ายเกิน
Stay alive, stay alive.
ตาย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  โอ้ แหลกอะแหลกมากอะ แหลกเกินไปหรือเปล่า เอ้ากระสุนหมดกู เดี๋ยวจะปืนพกไงดีวะ เหี้ยแล้ว ไงดีต้องตายหรือเปล่าหรือว่าต้องเปลี่ยนไปเล่นอื่น โอ้ยเย้ย ปืนปืนขอปืน โอ้ย ตายยังวะ <laughs> ตายแล้วที เชี่ย เมื่อกี้เขาทักอะไรเรามา <laughs> ไม่ได้ฟัง โอ้ยเชี่ยแล้ววะ ลืม โอ้ยแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ ปิงก็แค่ร้อยนิดนิด ไม่น่าจะแหลกขนาดนี้เลยนะเนี่ย ยังไงดี เฮ้ย เสียงฮอใครวะ ผมหมดอีกแล้ว เออ แหลกก็ดีนะ <laughs> ดูเหมือนแหลกก็ดี ตายแน่เลย เชี่ยเอ้ย โอ้ยตาย เกิดมาก็ตายเลย <laughs> อะไรวะ ตอนนี้ตึกที่สู้อยู่ข้างบนดาดฟ้าในตึกนี้ เห็นว่ามันถล่มได้ ตึกระเบิดถล่มได้แต่ไม่รู้มันมันมีเงื่อนไขยังไง หรือว่าต้องเล่นไปสักพักมันจะถล่มเองหรือเปล่า โอ๊ยเชี่ยเอ้ย เออ แม่ง โอ้เดี๋ยวดูข้างล่าง ไม่ได้ดูข้างบนเลย เดี๋ยวไม่มีให้เกิดเลย ลองเล่นฮอบ้างสิ ไม่เคยขี่ฮอเลย ต้องลอง ต้องลอง อ้าว โอ้ ไม่มีปืน ไม่มีมิสไซล์ให้เลยเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะมี คาตายกลำวะเนี่ย อ๋อ รอดกันหมด อืม เกมแม่งแหลกเกิน ตายเบย โอ้โห ระเบิดซีโฟ ที่จริง เกิดไหนได้เนี่ย อ๋อ ภาคนี้มีเจ็ตสกีด้วย เลยเลย เลยเปล่าวะ อ๋อไม่เลย โคตรแหลกอะเกม โอ้ยเกมมันก็แหลกเกิน โอ้ย ค้างหรืออย่างไร ค้างวะวะ ยังไม่เห็นตึกถล่มเลยโอ้ จบไปแล้ว ก็ฝืนเล่นนะนะ ต้องกระตุกทั้งแหลก อืม ก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากหรือว่าเกมมันแหลกวะ <laughs> เลยได้เปรียบกว่าคนอื่น ก็จบแค่นี้แล้วกัน หาอะไรกินดีกว่า